การเทรดในตลาด Binary หรือ Forex มันต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่า Binary จ่าย Forex ไม่จ่าย Forex ก็คือค่า spread 10 จุด 20 จุด 30 จุดก็แล้วแต่โบรก บางทีก็ไปเสียค่า swap อีกถือข้ามคืน บางโบรกก็ไม่ต้องเสีย เทรดไปตั้ง 100 ต้องไปเสียอีก 14% ของค่าธรรมเนียม ตลาด Forex ดีกว่า ไม่ต้องเห็นต้องจ่ายอะไรเลย อันนี้ก็เป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับ เป็นคำพูดที่หมกเม็ดในตลาด Binary ส่วนตลาด Forex ก็คือค่า spread บางสกุลเงินก็ 10 จุด บางสกุลเงินก็ 30 จุด บางสกุลเงินก็ 40 จุด อันนั้นนะครับคือค่าธรรมเนียม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้น เป็นเพียงการแชร์ความรู้เท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน
สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครที่ติดตามพี่เฉินทางช่อง YouTube หรือเพจหรือ Facebook ส่วนตัวก็ดีนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์ ใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ สายอื่นที่มีผู้ติดตาม 500 คนขึ้นไป วันนี้พี่เฉินนะเปิดรับอินฟลูเอนเซอร์จำนวนมากทุกสายทุกอาชีพนะครับ มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเทรด binary ซึ่งมันเป็นอาชีพที่ส่งต่อสู่รุ่นได้ และก็มีความรู้ในเรื่องของการเทรดให้ได้เงินแต่ละวันเป็นกระแสเงินสด ซึ่งตอนนี้เราเป็นข่าวดีนะครับ เปิดรับ 200 ประเทศทั่วโลก ใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเทรดหรือคนที่เทรดอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นอินฟลูด้วยนะครับ เพื่อรับรายได้ 2 ช่องทางนะครับ ติดต่อพี่เฉินได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ Line แอดที่ขึ้นหน้าจอ เป็นกิจกรรมสำหรับทางโบรกเกอร์ร่วมกับ sigzy นะครับ เป็น partner ของโบรกเกอร์ประชาสัมพันธ์ให้คนที่อยากจะมีรายได้ 2 ทางนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเทรด binary นะครับ ติดต่อพี่เฉินเข้ามาได้เลยทุกช่องทางนะครับ ที่ขึ้นหน้าจอ รายละเอียดโทรมาคุยได้ทุกวันครับ ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้กับคนที่ไม่รู้นะครับ ได้รู้ความจริงหรือคนที่ค่อนข้างจะไม่รู้ให้รู้ความจริง ตลาด binary สมมติว่าเราเทรดออเดอร์ 100 บาท ถ้าเราได้กำไรเราจะได้ 86% ถ้าเราเสียเราจะเสีย 100 บาท ซึ่งทางโบรกเกอร์ก็จะเก็บค่าธรรมเนียมทั้งเสียและทั้งได้อยู่ที่ 14% อันนี้ก็มีคนพูดด้านเดียว ตลาด binary ไม่ดีหรอกไม่น่าเทรดโบรกเกอร์หน้าเลือดโบรกเกอร์ไม่ดีเทรดไปตั้ง 100 ต้องไปเสียอีก 14% ของค่าธรรมเนียม ตลาด Forex ดีกว่าไม่ต้องเห็นต้องจ่ายอะไรเลย อันนี้ก็เป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับ เป็นคำพูดที่หมกเม็ด ในตลาด binary เสีย 16% 14% 15% ก็แล้วแต่ว่าเป็นบัญชี VIP หรือบัญชีธรรมดา ส่วนตลาด Forex ก็คือค่า spread บางสกุลเงินก็ 10 จุด บางสกุลเงินก็ 30 จุด บางสกุลเงินก็ 40 จุด อันนั้นนะครับคือค่าธรรมเนียม ฉะนั้นถ้าคุณจะทำคลิปอธิบายคนทั่วๆไปให้เข้าใจคุณทำเป็นเหรียญ2ด้านให้มันชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นค่า spread ในตลาด Forex หรือค่าธรรมเนียมในตลาด Binary ซึ่งคุณก็มัวแต่โจมตีตลาด Binary ไม่ดีแล้วโบรกเกอร์เก็บค่าธรรมเนียม 16% 14% แต่คุณบอกว่าตลาด Forex ดี ผมเนี่ยเทรดทั้ง2ตลาด ผมเลยออกมาพูดความจริงว่าถ้าคุณลงทุนตลาดไหนแล้วรับได้ หรือคุณรับไม่ได้ทั้ง2ตลาด คุณก็ไปเป็นนายหน้า TikTok ไปเสียค่าธรรมเนียมให้กับ TikTok ไปเสียค่าธรรมเนียมนายหน้า Shopee Lazada ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็นั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมอะไร หรือคุณจะสร้างแพลตฟอร์มเองแล้วก็ได้ สร้างระบบเทรดจดทะเบียนโบรกเกอร์เองก็ได้ นี่ไม่ได้แดกดันนะครับ แต่ถ้าคุณน้ำเต็มแก้ว คุณไปสร้างระบบเองเลยทำธุรกิจเองเพราะทุกธุรกิจเขาทำมาเพื่อหวังผลกำไรครับเขาไม่ได้ทำเพื่องานวัดขนาดวัดดังๆเลยนะครับ เจ้าอาวาสยังทำธุรกิจคุณลองก็ลองคิดดูว่าผมพูดเนี่ยพูดจริงหรือเปล่าดังนั้นการเทรดไม่ว่าจะเป็นในตลาด binary ตลาด Forex หรือหุ้นคุณต้องเสียค่าธรรมเนียมทั้งหมดไม่ว่าจะถอนจะฝากอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินเสียหมด ถ้าคุณรับมันได้ คุณก็ลงทุนได้ ถ้าคุณรับไม่ได้ คุณก็ไปทำธุรกิจภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม ภาคขนส่งสื่อสาร แล้วก็อีกหลาย ๆ ธุรกิจที่ไม่พูดถึงคุณไปทำได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม ถ้าใครไม่เห็นด้วยกับพี่เฉินก็คอมเมนต์ไว้ได้ บางคนก็เห็นต่างก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็จะบอกว่าการเทรดในตลาด Binary หรือ Forex มันต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่า Binary จ่าย Forex ไม่จ่าย Forex ก็คือค่า spread 10 จุด 20 จุด 30 จุดก็แล้วแต่โบรกบางทีก็ไปเสียค่า swap อีกถือข้ามคืน บางโบรกก็ไม่ต้องเสีย ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นก็ไปเลือกเอาฟรี swap ไม่ฟรี swap ก็ไปเลือกเอา อยากจะบอกกับทุกคนให้เข้าใจว่าไม่อยากให้คนที่ทำคลิปเป็นแล้วอธิบายเหรียญด้านเดียว ผมไม่อยากเห็นสังคมที่มันเน่าเฟะไปมากกว่านี้ ผมก็เลยต้องอธิบายว่า Binary ก็มีค่าธรรมเนียมเป็นเรื่องปกติ ไม่งั้นโบก็อยู่ไม่ได้ ส่วน Forex ก็มีค่าธรรมเนียมเป็นค่า spread ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติอะอย่างผมเนี่ยใครมาตาม ผมก็นำเทรดในกลุ่มออนไลน์ทุกวัน ใครชอบก็ตามฝีมือพี่เฉิน ใครไม่ชอบก็ออกไปจากชีวิตพี่เฉิน เทรดแล้วไม่มีกำไรก็ออกไป เพราะว่าเขามาเพื่อที่จะกอบโกยรายได้ กอบโกยผลประโยชน์จากพี่เฉิน เขาเคยคิดไหมว่าเขาอยากจะให้อะไรกับพี่เฉินบ้าง มาเพื่อหวังผลประโยชน์ แล้วตัวเขาเองอ่ะเขาอยากให้อะไรกับพี่เฉินมั่ง เขาก็พูดไม่ได้ เพราะว่าเขาก็นึกอะไรไม่ออก แต่พี่เฉินก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับสิ่งพวกนี้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้ว กับเรื่องพวกนี้ก็ถือว่าช่างมันช่างแม่ง <laughs> เป็นคนชิวๆประมาณนั้นก็เลยมาเล่าให้ฟัง ใครที่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้โบรกเปิดรับแล้วนะครับ รับจำนวนไม่มากอินฟลูเอนเซอร์ทุกสายอยากมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางก็ติดต่อพี่เฉินมาได้นะครับ หรือโทรมาคุยอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับสายเทรด เทรดไม่เป็นไม่เป็นไร พี่เฉินสอนรีโมทระยะไกลเข้าไปช่วยเหลือได้ หรือเรามีกลุ่มสอนเทรด 5,000 คนมีอยู่ประมาณเกือบ 5 กลุ่มแล้วตอนนี้นะครับฉะนั้นนักเทรดเก่งๆเยอะที่จะสอนทุกคนให้เป็น แล้วติดต่อพี่เฉินมาก่อนจากกันไป พิมพ์คำว่าพี่เฉินเทรดเพื่อเมียเพื่อ recheck ว่าคุณดูมาถึงท้ายคลิปจริงๆ ขอบคุณครับ
อยากจะเข้าวงการเทรดหรืออยากจะเป็นอาชีพ full time trader อย่างพี่เฉิน ตัวเลือกดีๆ ให้กับทุกคนในเดือนนี้เป็นโปรโมชั่น ใช้สัญญาณ AI จุดเข้าเทรดฟรี โค้ชนำเทรดทุกวัน
เอาไว้เหมือนเดิม
พร้อมแนะนำเครื่องมือการใช้งานพวก
ในกรณีที่ไม้แรกมั
indicator และการติดตั้ง เพื่อนๆ นักเทรด 4,500 คน พี่ไม่ต้องเหงา ไม่ต้องนั่งเทรดคนเดียวอยู่ที่บ้าน แล้วขาดทุนทุกวัน เพราะเพื่อนๆ 4,500 คนจะเป็นคนช่วยพี่ในการเข้าเทรด แล้วพี่ก็จะเปลี่ยนวิธีคิดแบบใหม่ๆ โทรหาพี่เฉินได้ทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม โทรมาได้ตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็น 2 นาที 5 นาที ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง โทรมาได้ตลอดเลยครับ